ว่าสีสีสิทธิพระพรบวรเวียนวิเศษเมื่อนี้แม่นมือสันวันดีวันทิฏฐิอเมนมุตตสุข สิทธิโยกพร้อมพำลักขณาข่อยผู้ตาก็จึงได้มาสู่ข่อยผู้ปูก็จึงได้มาหาตามภาษีภาษาข่อยนี่แม่นละผู้เฒ่าผู้สร้างเว้าเราคุณขวัญ หีพันมายาสาเสือนเอาขวัญลานลา ทลาน้อยอ่อนๆเสือนเอาขวัญแก่นไทยลานลาให้เต้ามาว่า มาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปตกน้ำไก่พากันออกขวัญเจ้าไปตกหมอกไก่พากันลูกขวัญเจ้าไปตกหูไก่พากันพ้น ขวัญเจ้าจะได้ไปอยู่สนน้ำหวยแก้มปูขวัญเจ้าจะได้ไปอยู่หูแก้มกบแก้มเขียดขวัญเจ้าจะได้ไปเขียดให้แก่พี่พามผ้าแดงแม่ท่านแก่พามเท่าเข้าดงได้เดินทางไกลลำบากไปส่งสากพี่พามข้านามากเต็งบาลมขุบขัวกลางไผ่คอยอดไปถึงป่าสา เพศพี่พามกลางพระอิมมาเวทไก่เล่าเขตแดนดงกลางดงดอนลับหลังทำฝั่งน้ำเพียงพ่อกะโย ลงพามไปหอดฟังก้นขี่ทางเสสวนไก่พากันว่า มาเยอะ ขวัญเอ้ย คันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่มันสิตีเจ้าแล้วคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนหามันสิขาเจ้าแล้วคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนหาเมษาต้นปีใหม่เสียงประทิตแห้งใหม่แมงใหม่แห้งตอมฝูงนกน้อยกี่กลางสร้างกาเขากะพา กันมางามล้อมอ้อมอ้อมโอละอุกอูโตเวห้องหำเขากะพากันห้องหำไม่เสียงห้องว่าตัวเว้ยตัวเว้ยว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย มาสายเอ้ย ให้เจ้ามากินปิ้งปลาบึกตัวทอคอมา ให้เจ้ามากินปิ้งปลาปากละตัวทอหัวเฮือ ให้เจ้ามากินปิ้งปลาเสือละตัวทอแผ่นแป้น ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย คันขวัญเจ้าบ่มาบัดว่าฮอดเดือนหก ฝนตกลงมาจนขวัญเจ้าสิไปอยู่สนสละเฮือนไต้ปองลอไผเด้นอ สิมาป้อนข้าวปลาปิ้งป้อนใส่มือว่า มาเยอะขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ย น้ำเพียงเอือกไก่เจ้าคอยยัง บาดว่าน้ำเพียงฟังไก่เจ้าคอยลอย น้ำท่วมภูท่วมผาให้ขี่เฮือไม้งิ้ว บาดว่าลมพัดมาหิวหิวขวัญหลายคอยพายว่า มาเยอะ ขวัญเอ๋ย ฮอดกลางไฮ่อย่าได้สนปลาคา ฮอดกลางนาอย่าได้สนปลาเขา ฮอดเหง้าไม้อย่าได้ทอดหลังนอน มาทอนเจ้าอย่าได้สนทาน เจ้าอย่าได้ย้านเผตผีพามว่า มาเยอะขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ย ขวัญแข้งไก่มาอยู่แข้งนั้นนี่ลุลีลา ขวัญขาไก่เจ้ามาอยู่ขานั้นนี่ลุลีลาย ให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคืนนำนำ ให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางค่ำเนียเนีย ให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแก่น ให้เจ้ามาอยู่แทนหลังเพ็ง ให้เจ้ามาอยู่เต็งอูแก้ว มีทั้งสาดพื้นกว้างปูนอนมอนมูนหัวไหล่ซ่อนเสื่อ ปักพื้นเหนือหัวแดง ไม้ลำแป้งปักดิ่วประดับแก้วอยู่ดี มีสีใสบ่เศร้าอยู่ทางเจ้าเนานอน ฝนสิตกเจ้าก็จะได้ดุงไปหน้า ฟ้าสิฮ้องเจ้าก็จะได้ดุงไปไกล ขวัญก่อนเช้าเจ้าต้องไปขี้ไฟ ลุกแต่ป่ามาเฮือนและลุกแต่สวนมาบ้าน ขวัญเจ้าขี้คร้านให้นอนอยู่มีแฮง คิงแข้งปงเป็นฮากประดับแก้วอยู่ดี กะฮอกปงเป็นเขา ขวัญเจ้าอย่าได้หนี หมากนาวา นดังน้ำตาลอ้อยขวัญเจ้าจะได้หนี อันว่าขวัญกันหาชาลีขวัญโยมผู้ฟังเทศในมือ นี้ อันว่าขวัญเกตเข้าให้เจ้าใส่กระจุมคำกระจุมคำงามกระลงมา เลือนล่างส่วนอันว่าขวัญคิ้วขวัญปากนั่นให้เจ้าเสียบของเป่าคุยให้เจ้าตีของละเป่าคุยว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ย เอาบัดนี้ลูกมาเอาฝ่ายเด้อโยมพ่อโยมแม่เอาไปผูกเอาญาติเอาโยมผู้มาฟังเทศฟังธรรมให้อายุมั่นขวัญยืนลูกมาเอาฝ่ายเด้อบัดนี้เด้อ ว่ามาสาเย ว่าดังนั้นแล้วให้เจ้าใบเอาฝ่ายแก้วมงคุณบุญความดีดูอาจผูกแขนลาดแขนลานว่ามาเยอะขวัญเอ้ยผูกเบื้องซ้ายไก่ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาไก่ขวัญเจ้าอยู่ตั้งแต่นี้เมื่อนา ให้เจ้าเมียอายุยืนยาวจะได้สั่นเด้อ มันในเจ้ามันปานงามเขากว้างมันในเจ้ามันปานข้างหมูเถื่อนมันในเจ้ามันปานเครื่องสร้างโฮงมันในเจ้ามันปานผงสร้างล้อมันในเจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินดานใหญ่เพียงคอจะได้หักใหญ่เพียงหลักจะได้โคนจะได้มนเหมือนโต อย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเสียสีให้ กันหา ชาลี พร้อมด้วยโยมผู้มาฟังเทศในมือ นี้ ให้เจ้าเมียอยู่ยืนยาวหอดหอยแก่หลานน้อยทุกตนทุกคนทวันถือ สาธุ บัดนี้ หลังจากได้สู่ขวัญกันหาชาลีแล้วสิได้เลี้ยงพ่อใหญ่ซุยเด้อใหญ่เด้อแน่ว่าพ่อใหญ่ซุยเราเอากันหาชาลีมาส่งคืนเนาะบัดนี้สิได้เลี้ยงกับข้าวกับน้ำกับข้าวอาหารการกินหลายอันหลายอย่างแล้วเด้บัดนี้มาเลี้ยงพ่อใหญ่ซุยนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ว่า ต่อแต่นั้นอันว่าพ่อครัวหลวงทั้งหลายได้ตกแต่งแปลงไว้ด้วยดีสรรพสันปิงจี มกหมากมีและแกงปลาทั้งต้มยำและปลาหม่ำกุ้งจำและยำพี่ อันเป็นเครื่องจีและเครื่องจำมีทั้งน้ำแจ่วใส่สินต้มแกงสมใส่ข้าวเบื่อแกงบุญใส่หมากจับงา ยหมากเขือกับปลาแดกหมากแปบกับน้ำผักพามเท่ามากพาโล มันก็เลี้ยวหลังเห็นถูกผากงวกหน้าเห็นถูกพาย พามเท่าเห็นของกินหลายมันก็หัวอยู่ยี่ยุ่มยี่ยุ่มยี่ยุ่มยี่ยามความอยากนำลายเหืยเท่าปีเปื่อยซากจวบเท่าหีบลวบขวากินผักตำนินเต็มปากสีนปลามากเรือลายพามเท่ามากพาโล มันก็เก็บขาหมูใส่ลีไลลีไลเก็บขาไก่ใส่ลีลันลีลันขาหมูมันพามเมียงเขียวปากพามเบี้ยวคุงหูขี้หมูกย่อยจนลืมเสร็จกีตาทอเกียดเต้าเม็นขี้แห่ปานน้ำเนา เนา เนาพี่ตาย ต่อแต่นั้นมันก็บายเอาหมากว่ามากินหมดสามขันกินหมากท่านหมดสามพร้อมมาขามปอมหมดสามกระเสือ บ่พอแต่เท่านั้นมันก็กินหมากพร้าวห่าวหมดเจ็ดแสง กินแกงเมือดเจ็ดหมอหมอละสามหูพามกระถูเครื่องข้าวมาใส่ก่อหมดละมันจึงโยเครื่องหวานมาสดก่อทวนแล้วแหละบวนปากหายใจ มือขวาสักขันหมากมาเขี่ยวมือเบื้องซ้ายสัมปเนียวเอาเมียงมาอมแล้วมันจึงเฮลีหลากลีเลือขึ้นนั่งเหนือบรรทมจับเอาหมอนหน่วยสีกลมกลมมานอนเถื่องเท่าสา ย ต่อแต่นั้นเฒ่าใหญ่ท้องไปมาทางใดก็บ่ได้ ท้องเฒ่าไข่ ไข่คุ้งข้างเท่าเฮหนนนหวยอยู่กลางผาสาทใจเจ้าจักขาดกิ่งเกือกอยู่ลิ้นเรือลิ้นเรือมือซ้ายเสร็จน้ำตามือขวาลูบท้องน้อย ฮ้องไห้ว่าโอ้ โอ้ โอ้ ยเหมือนดังกูนี่เป็นพยานหายป่วยตามเฮืองตามนานนั่นละนา ต่อแต่นั้นบรรพยบรมศรีสนเช จึงเอ็นดูพามเท่าเนมเบิงเท่าหน้าพามหมากเปลี่ยนสีพระบาทเจ้าจังสั่งว่าดูลาอำมาตย์ทั้งหลายสู่ทั้งหลายจงไปหาหมอยามารักษาพามเนื้อจังว่าหมอยาหลวงกะจงมาพอหอยอันว่าหมอยาน้อยกะจงมาพอพันต่อแต่นั้นเขาทั้งหลายหายาอันใดกะบ่ทันเขาจึงไปได้หากไม่หากขอหลอคาข้อมือมาฝนใส่ทองพามเวบทองพามกำบ่เวบเขาจึงไปเอาหากหมักแปบมาฝนใส่ให้ทองพามสุทองพามกะบ่สุเขาจึงเอายาบรรจุมาฝนใส่ให้ทองพามดีทองพามกำบ่ดี เขาจึงไปเอาหากพังขี้น้ำพอออกแม่ออกนางฟังเทศอยู่นี่มาให้พามกินไว้ทองพามลงทองพามกำบ่ลง หน่อยบ่พ่อหยิบพ่อยามใส่พามกระแตกปี ปีพามกระแตกเปาะ เนาะพามกระแตกปอง ทองพามกระแตกโป๊ะโอ้โห แตกกะบ่แตกซื่อๆดอกโยมเอ้ยแตกถือโค้งพญาเพสองด่านสามด่านแตกใส่หัวลานตายสามคนแตกใส่หมอน้ำมนต์ตายเก้าแตกใส่ผู้เฒ่าตายสาวแตกใส่ผู้สาวตายลอยแตกใส่เด็กน้อยตายเพราะพันหนีบ่ทันกะขาหาขา นแตกใส่หัวผู้ใหญ่บ้านกะมอยมิงมรณาผู้ใหญ่บ้านบ้านอื่นเด้อล่ะบ่แม่นบ้านเฮา ย่านถือก่อนเพิ่นดอกว่า ยังบ่ถือตั้งแต่พวกหมู่ฉันผู้นั่งทั้งธรรมาสหลอดเลยล่ะเด้อผู้ใดสิเป็นหยังก็เป็นเด้อเทศเองบ่ให้เจ้าของตายดอกว่า ว่าพามเอ้ยเจ้ามากินเรือโลนคนลงพุ่งเก่ากาตาบานมันไข้ขึ้นแล้วอย่าแก่กะบ่มี เจ้าเสียไรเสียที่เมเหล็กไฟกับถุงยามสาบอกับทั้งสามีเลิงกบห่างขันห่มเพ กับทั้งขันดูกไม้หอยสังเกาขี้กากกับทั้งถ้วยปากวากสิไหลทิมแม่แก่ไผ่โอ้ยคนทั้งหลายเพิ่นตายตายย้อนเจ็บย้อนไข่ตายย้อนตกกกไม้ควายส้นฝ่าพา บาดว่าเจ้าอีลุงพามนี่นาตายย้อนเด็กหาได้สาวบ้านเพิ่นซาเลือ เจ้ามากินคือดังเทลงห่วยแกงควายใส่หมากทั่ว ลาบเลือนงัวเบิดตั้งหากะละมังเป็นหยังเจ้าสิบ่ตาย เล่าหมากหลายพันแม่นหม่ำตำหมากทั่วเพิ่นขอเลียอีกอันหนึ่ง เล่าหมากหลายพันแม่นำต้มเพียได้เหาะถ้วยสดบ่เศร้า ผักกระเดากับลาบก้อยเสลงเป็นเส้นเส้น เบิดตั้งว่าสามกะละมัง ยังบ่ทันอิ่มท้องไปกินเล่นแต่ก่อนเพนสิ้นพวงตับเล่าลองซอยว่ากินเล่นมืดเจ็ดเขียงจนได้เอาไปเสื่อง30 กีบจนว่าเกียงไปกินเล่นแต่อยู่น้องสองไอ้โทสาสมจักว่าคมหรือว่าโอ แบ่งไอ้เล่าเถื่อละสองสามโอก็เลยบ่อดทองไปกินได้ แต่บ่ลงบ่ตายได้ ว่าจังใด เท่า พามเอ้ย โอ้ ย นอ เอาละนี้ตอนนี้ จบกันที่มหาราช69คาถาทวนสิย่อมวนว่าไว้ก่อน กันต่อไปจังสิว่าต่อสอในหมัวสักขตินครกันดอกต่อไปเด้อท่านอาวสานตัวข้า อาตมาหยุดไว้นี่สากลเอาละเศร้าพักผ่อนหยุดบทก่อนไว้แต่เพียงสำเนียพระวันคา สิอวยหลวง สิอวยหลวง